นะ ลงให้ดีเริ่มแล้วนะ ทำสมาธิแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะด้วยอำนาจอิทธิฤทธิ์ด้วยอำนาจบารมีแต่ก็จะบังเกิดขึ้นกับทุกๆคนศิษยานุศิษย์ผมบอกแล้วเป็นผลพลอยได้นะครับนะทุกคนที่มาในวันนี้นะครับนะอย่าไปคาดหวังกับสิ่งเหล่านี้มากให้เรานึกถึงวันนี้เรามาเพื่อบูชาครูนะครับนะมาแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีแต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นถือว่าเป็นผลพลอยได้ที่ศิษยานุศิษย์ทุกคนจะได้รับเอาไปนะครับนะนี่นะครับนะจิตของเราถ้ามุ่งตรงนึกถึงเสือ พญาเสือเพ่นก็จะมาแบบเสือนะนึกถึงหนุมาน หนุมานนะภาวนาก็จะวิ่งมาแบบหนุมานตบมือตบมือไปตบมือมากระโดดโลดเต้นวิ่งพรวดเข้ามาเพื่อที่จะมาหาองค์หลวงพ่อมาเพื่อที่จะให้หลวงพ่อที่รู้ว่าหนุมานก็มานะเสือก็มานะ ครับนะเตรียมเลยครับนะตอนนี้ใกล้จะเริ่มพิธีแล้วนะใกล้จะเริ่มพิธีแล้วศิษยานุศิษย์ทุกท่านทำจิตใจให้สงบนะครับใกล้เวลา 3:30 ใกล้เวลาที่หลวงพ่อเปิ่นกำหนดเอาไว้นะใกล้เวลาเลิกที่หลวงพ่อเปิ่นกำหนดเอาไว้แล้วนะครับศิษยานุศิษย์ทุกท่านเตรียมให้กรรมการเตรียม เตรียมเข้ามาสู่ข้างใน นะด้านในเตรียมทำสมาธิเอาไว้ตั้งจิตอธิษฐานครับเสือมาหาหลวงพ่อแล้วตอนนี้เสือเพ่นมาคารวะหลวงพ่อ ดึงหูดึงหู มาช้าไปหน่อยแต่ว่ามาแล้วตอนนี้หลวงพ่อกำลังจะออกไป ตอนนี้หลวงพ่อพระครูอนุกูลพิสารกิจกำลังจะเดินทางมาให้ลูกศิษย์ทั้งหมดมาคอยรอครับเตรียมเข้าสู่เขตแข่งขันปริมณฑลพิธีนะเพื่อที่เราจะได้ประกอบพิธีไหว้ครูครูอาจารย์ประจำปีพุทธศักราช 2559 ที่ลูกศิษย์หลวงพ่อเปิ่นทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอคอยครับนะเป็นสิ่งที่ลูกศิษย์หลวงพ่อเปิ่นทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอ